สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้าจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อใช้ในการตอบคำถามนะคะ ของสมาชิกในกลุ่มมาเลี้ยงชูการ์กันเถอะนะคะ โดยฟ้าเห็นว่าคำถามนี้มีประโยชน์แล้วก็ฟ้าเห็นมีหลายคนที่ตามหาคำตอบนะคะ วันนี้ฟ้าเลยมาทำเป็นคลิปอธิบายให้ฟัง คำถามนะคะก็ถามมาว่าสวัสดีค่ะ อยากทราบว่าไวท์โมกับลูซิติกต่างกันยังไงคะ พอดีมือใหม่หัดเลี้ยงเลยสงสัยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ฟ้าเข้าใจว่าก็ค่อนข้างแยกยากนะคะ ถ้ามองเผินๆจากลักษณะภายนอก เพราะว่าพวกเขามีขนสีขาวทั้งตัวนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดวงตาสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยีนที่อยู่ภายในนะคะ โดยลักษณะของยีนเนี่ยมันก็จะไปมีผลตอนที่เราจับคู่ผสม แล้วก็ได้รุ่นลูกเขามานะคะ ว่าตัวลูกเนี่ยจะเหมือนทางพ่อหรือจะเหมือนทางแม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปคุยกันที่เรื่องยีนนะคะ ไวท์โมนะคะก็จะเป็นยีนเด่นนะคะ ส่วนลูซิติกนะคะก็จะเป็นยีนด้อยค่ะ แต่ในคำถามนี้นะคะ ฟ้าขออธิบายเกี่ยวกับลักษณะภายนอกแล้วกันค่ะ โดยลักษณะภายนอกนะคะของไวท์โมนะคะ ก็คือหูนะคะจะดำนะคะ หรือว่าด่างก็ได้นะคะ หรือจะดำข้างหนึ่งด่างข้างหนึ่ง หรือจะด่างพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้นะคะส่วนในลูซิติกนะคะ ก็ใบหูเขานะคะ ก็จะมีความขาวนะคะ หรือก็บางตัวก็ขาวใสนะคะ ลักษณะภายนอกก็จะมีให้สังเกตอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือที่ใบหูเป็นหลักเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภาพอื่นๆของเขากันนะคะ ว่าเราสังเกตเป็นแล้วหรือยังค่ะ ไปดูกันค่ะ